สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกๆวันอังคารต้นเดือนก็เป็นธรรมเนียมของรายการรักเมืองไทยนะครับที่จะ มีทีมงานนะฮะจะเรียกว่าผู้แทนก็ไม่ถึงขนาดนั้นจาก หนังสือต่วยตูน พร้อมกับ แนะนำให้เห็นปกฉบับใหม่คือฉบับเดือนตุลา จันนี้ก็เช่นเดียวกันครับแต่ว่า อยากจะถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ ไม่ใช่เฉพาะรายการแต่หมายถึงตัวผมด้วยเพราะผมจะได้พบกับ คนที่ผมชื่นชม นะครับ มานานแสนนานแต่ไม่เคยเจอตัวจริง วันนี้จะได้เจอ เป็นใครเดี๋ยวกลับมาครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
เวลาคุณใช้อินเทอร์เน็ต คุณเคยเจอผีพวกนี้ไหม ผีอีเมลมันจะปลอมเป็นอีเมลแปลกหน้า ส่งข้อความมาหาคุณ เนี่ยผี password มันจะล่อลวงให้คุณกรอก password ธุรกรรมทางการเงิน
Password น้อย
เนี่ยผีอนาจารมันจะหลอกล่อให้คุณคลิกเรื่องไม่ดี และอีกมากมายหลายผีที่แฝงมากับการใช้อินเทอร์เน็ต คิดก่อนคลิก เพราะแค่รู้ทันก็เหมือนมียันกันผี ด้วยความหวังดีจากกสทช
เอ่ยชื่อรายการคุยโขมงหกโมงเช้า ทุกคนก็จะนึกถึงชื่อผู้จัดรายการควบคู่กันไปคือดุยณบางน้อย แต่มีไม่กี่คนนะครับที่จะทราบว่าชื่อจริงของท่านคือคุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้เรียกพี่ดุยหรือ อำนาจดีฮะ
แล้วแต่ท่านถนัด
เอางั้นขออนุญาตดุยเลยกัน
ครับ
ว่าครับบอกอำนาจเดี๋ยวไม่รู้อำนาจไหนแต่ถ้าดุยแล้วก็มีดุยเดียว พี่ดุยเป็นนักเขียนในทีมต่วยตูนครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเรื่องของทีมต่วยตูนซึ่งเป็นจะบอกว่าเป็นปลายเหตุก็ได้นะฮะ เรามาเริ่ม รับฟังชีวิตที่ จะเรียกว่ามหัศจรรย์ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเล่าเท่าที่เล่าได้
ครับ
แต่เป็นชีวิตของผู้ที่ประสบความสำเร็จในรายการวิทยุที่ทุกท่านเมื่อครู่นี้นะครับก่อนจะบันทึกเทปเนี่ยน้องๆในห้องสตูก็ยังมาทักเลยว่าใช่หรือเปล่าบอกคุณแม่ฟังตั้งแต่เขาจำความได้ครับเรื่องมันเป็นยังไงครับเพราะว่าเท่าที่ผมอ่าน background ชีวิตพี่เนี่ยพี่ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้เลย
ไม่เลยครับ
ครับเป็นยังไงครับ
ไม่เคยเรียนนิเทศแต่อาจจะเป็นเพราะว่า ท่าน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 ถามถึงว่าทำไมถึงทำวิทยุ
เอาเริ่มดีกว่าจากเริ่มเลยนะฮะซึ่ง ก็เท่าที่เวลาจะอำนวยให้นะ
ครับ
คือพี่ไม่ได้เรียนทางสื่อสารมวลชนทางนิเทศมาเลยเรียนมาทางช่างด้วยซ้ำไป
ฮะสื่อสารมวลชนผมอาจจะเรียนมาทางช่าง
ครับ ครับ
นะฮะ เอ่อทีนี้เริ่มแรกจริงๆเนี่ยมันก็เป็นที่ความประพฤติ
ครับ
เพราะว่าตอนช่างตอนสมัยเป็นช่างเนี่ย รุ่นผมเนี่ยมัน ที่ผมจบเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นอาชีวะชั้นสูงปีสุดท้าย
อืม
เขาเรียกอาชีวะชั้นสูงปีสุดท้าย
ครับ
ปีต่อไปโรงเรียนอาชีวะเนี่ย
อืม
มันก็จะกลายเป็น วิทยาลัยเทคนิค
อืมอืม
สำหรับคนที่จบอาชีวะชั้นสูงในยุคนั้นน่ะ
ครับ
เขาก็จะต้อง ไปเป็นนายไปรษณีย์
ครับ
เป็นนายสถานีวิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เป็นหัวหน้าช่างอะไร
ครับ ทางด้านเทคนิค
ทั้งนั้น
ครับ
ทีนี้เวลาเรียนเนี่ย <coughs> ประทานโทษ มันมีทฤษฎีเนี่ยทางเขียน circuit เขียนไดอะแกรมเนี่ย
ครับ
สรุป ทางการคำนวณทำอะไรก็ตามแต่พันคอยพันผมได้เยี่ยม
ครับ
นะฮะได้คะแนนชั้นเยี่ยม
อืม ครับครับ
ถ้าหากว่าทางด้านปฏิบัติบัตรกรีหัวเครื่อง
อืม
รอยเรียบร้อยเครื่องตุ้มบัตรกรี
ครับ
ได้เป็นพอใช้ได้
ครับ
แต่ก็บังเอิญบังเอิญเวรซ้ำชะตา ความประพฤติศูนย์ เขาไม่รับไว้ในราชการ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นนายไปรษณีย์อะไร
อืมอืมอืม
ผมก็ไม่รู้จะไปไหน เพื่อนของพี่ชายเขาก็ เฮ้ยไปกับรถขายยาไหม รถขายยาเนี่ย เขามีเครื่องปั่นไฟ
ครับ
เขามีเครื่องฉายหนัง
อืม
ผมก็ถามแล้วเงินเดือนเท่าไหร่
อืม
ปีนั้นมันปีรู้สึกว่าจะเก้าสี่ต่อเก้าห้า
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามีเบี้ยเลี้ยงจากพวกเขาเนี่ย รถขายยาเขามีตัว หัวหน้าใหญ่
ครับ
เขาเรียกอะไรคอมปาโดเป็น
อืม
คนส่งแล้วคนโฆษณาแล้วคนขับรถแล้วก็คนฉายหนัง
ครับ อืม
สามคนเนี่ยเขารวมกันให้ผมวันละแปดบาท
ครับ
แต่ว่า เวลากินกินกองกลางกับเขา
อืม อือฮึ
เออผมก็เออดีนะว่ะ
ครับ
ว่าเขาไม่ได้รับทำเงินเขาบอกไปเที่ยวอีสานผมก็เออไม่ว่างๆไม่มีงานทำเนี่ย
ครับ
ก็ไประหว่างไปอีสานนี่ผมก็ไปกับรถขายยา มันจึงทำให้รู้จักถึงว่ายาเนี่ยเขาขายกันยังไง
อืม ครับ
มันถึงส่งส่งผลวันหลังที่เคยเรียน
ครับครับครับ
นะว่าเพราะเพราะอะไรผม
ครับ ครับ
พอเป็นดุยในรายการดุยแล้วผมถึงไม่โฆษณายา
ครับ
นะเพราะอะไร
อือฮึ
และกลางคืนเขาก็ต้องฉายหนังเพื่อให้คนมานะจะได้ขายยาได้
ครับ ครับ
ผมก็เห็นเออเขาพากหนัง
อืม
ผมก็นั่งดูเขา
อือฮึ
เขาทำเวลากลางคืนจบแล้วตอนเราเก็บจอเราก็ลองทำมั่ง <laughs> ทำเหมือนหนังภาคเขาภาค
ครับครับ ครับ
เอ๊ะก็ได้นี่หว่า
อืม
มีวันเขาได้ยินเขาบอกได้ <coughs> วันหลังเราช่วยว่าภาคนะ
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยใช่ สรุปแล้วก็ ทำเพราะความทะลึ่งเพราะอยากจะคุณทำได้ผมก็ทำได้อะไรอย่างนั้นนะ
อืม อายุยังไม่ยี่สิบมั้งครับตอนนั้น
ยังไม่ถึงที่ครับ
อา
ตอนนั้นมันเพิ่งจะเก้า ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ครับ
ยังไม่ทันเก้าหกนะฮะ
ครับครับ ครับ
ยังไม่ถึงนะเก้าสี่กว่า
อืม ครับ
ก็พอดีจบ จบจากอีสานก็กลับกรุงเทพกรุงเทพก็ต้องจากกัน
อืม ครับ
เพราะเราไม่ได้เป็นลูกจ้างบริษัทไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
ก็ คนเขาจะจ้างไปขายยามันตะขิดตะขวงใจตรงยาเนี่ย
อืม
คือมันมีความรู้สึกอยู่ในใจอะว่า มันโม้เกินเหตุ
ครับ
มันหลอกเขานี่หว่า
อืม
อะไรเนี่ย
อือฮึ
ไม่เอา
อืม
ก็ตกงานดีกว่า
ครับ ในความรู้สึกของ
นะ
คนยังอายุไม่ยี่สิบนะ ยังรู้สึกได้อย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ครับ
ว่ามันคือทุกอย่างมันมันเป็นคำถ้อยคล้องจองต้องจำอะถ่ายเชื้อร้ายระบายเชื้อโรค
อืม
ถ่ายสิ่งของโสโครกสกปรกในร่างกายหรือ อะไรเงี้ยเขา
ต้องยาจุด ๆ ๆ
อะไรเงี้ยนะหรือไม่หูตาคอจมูกมดลูกอักเสบ
ๆครับ อืม
ถ้าที่หู
ไม่เกี่ยว
ฮะ ก็ต้องไปหาหมอเหมือนอย่างทุกวันที่ผมต้องไปหาหมอแคะหู
หมอครับ ครับ ครับ
นะสามเดือนไปแคะทีเจ็ดร้อยห้าสิบบาท <laughs> ที่วิชัยยุทธเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้ว เอ ก็หางานทำ
ครับ
หางานทำก็คนเขาก็จ้างไปแก้เครื่อง
อืม
แก้เครื่องเอา
อือฮึ
ก็ไปไปมาๆก็เลย แก้เครื่องนักพากย์เขาขาด
อืม
คือเรา ไปอยู่แผนกเครื่องเนี่ย เวลานักพากย์เขาจะพากย์หนัง
ครับ
เราก็ต้องฉายหนัง
ครับ
แต่ว่ามันก็ทำให้เวลาแก้เครื่องน้อยลง
อืม
ไอ้เวลาไปอยู่กับเครื่องใช้
ครับ
ก็เห็นเขาพากแล้วก็พูดเพราะเราเคยพากมาแล้วจากหนังขายยาใช่ไหม
ครับ ครับ
ไปมา ผู้อำนวยการเขาได้ยิน
อืม
เขาบอกเฮ้ยอย่าไปแก้เครื่องมาพากหนังดีกว่า
ครับ
แต่ใจมันก็ยังไม่ได้รักนะความเป็นศิลปินอะไรแบบนั้นมันก็ยังไม่ได้รักมันก็รู้สึกแต่ก็ทำได้ดีแล้วก็ทำได้
อืม ครับ ครับ
ดีมากด้วย
ครับ
พูดง่ายๆว่ามีลูกจ้างเอ้ยมีคนจ้างเยอะเป็นลูกจ้างเขาเยอะนะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ท่านถามว่าทำไมถึงมาอยู่ข่าว
ผมขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดหนึ่งนะ ความรู้สึกส่วนตัวผมก็โตมากับหนังขายยาเหมือนกัน เด็กบ้านนอกลพบุรีเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกได้ว่าพวกเราเนี่ยเด็กๆ เราจะชื่นชมนักพากย์นะ
อืม
แล้วผมว่าเสน่ห์หรือที่นักพากย์จะทำให้เราติดใจคือเข้าเรื่องราวรอบตัวข่าวสารบ้านเมืองเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความรู้สึกว่านักพากย์นี่เป็นผู้รู้นะ
ครับ
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมว่ามันจะเชื่อมโยงเดาเอานะครับ ไปถึง งานด้านการจัดวิทยุของพี่เนี่ย ผมว่ามันเส้นทางเดียวกันเลย
ครับนักพากย์มัน
เชิญต่อครับ
ต้องโยงหลายเรื่อง
อืมอืม
เช่น <coughs> ประทานโทษ เอ่อถ้าหากว่า เราพากย์หนังกลางแปลง
ครับ
เวลาพากย์หนังผมใช้ชื่อขุนแผน
ขุนแผน
นะฮะ
ดารณีอะไรด้วยป่ะ
ใช่คุณ
อ๋อเหรอฮะ
นารีครับ
โอ้ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วขุนแผนดารณี
นะ สมัยภาคเดียวๆ
อืม
จะชื่อขุนแผน
ครับ
ผมไม่ได้ตั้งเอง
อืม
นะแต่ความพูดส่วนตัวบางทีมันไม่ค่อยดีอะไรไม่รู้เจ้าของหนังเขาก็เลยเรียกขุนแผนขุนแผน
<laughs>
พอคนมาเช่าหนังถามใครภาคเขาก็ใส่ชื่อขุนแผนผมก็ไม่อยากใช้
อืม
มันตะขิดตะขวงใจมันยังไงก็ไม่รู้ฟังดูมันคล่ำครึโบราณนะ
อืม อืม
แต่จอเขาเรียกกันอย่างนั้น
ครับ
เวลาไปภาคกลางแปลงเราก็บอกขุนแผนมาวันนี้ก็ไม่ได้ขี่สีหมอก
อืม อืม
วันทองก็ลวงหลอกจากไปต้องทนภาคเอกากาย
อืมอืม
ใครจะภาคด้วยก็มามานั่งข้างๆอะไรงั้นนะเขาก็
ใช่นักพากย์เขาจะมีกลอนคล้องจองอะไรเงี้ยติดหู
อืม อะไร ท่านทราบนะ
ครับ
ก็สนุกด้วยอะไรด้วย มันก็ไปของมันเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถามว่าทำไมมาวิทยุก็มาเกณฑ์อาหาร
อืม
เกณฑ์อาหารนี่ก็พังไม่ได้
ครับ
ต้องประจำการ
ใช่ครับสองปีนะ
อยู่กันแรกของผมเนี่ยผมจบช่างเทคนิค
อืมเลย
ผมมีสิทธิ์เรียนในร้อยสำรองยุคนั้นนะ
อืมอืมอืม
ยุคนั้นนะปีปีเก้าเจ็ดต่อเก้าแปดมีสิทธิ์
ครับครับครับ ครับครับมีในรอยสำรองครับ
นึกออกไหมฮะ
นึกออกครับครับ
เพราะผมไม่ไม่ยอมเป็นในร้อยสำรอง
อืม
ก็ ผมถึงได้เป็นพลทหารหกเดือน แต่ผมเป็นพลทหารหกเดือนนี่ แม่ผมทำเรื่องปั่นป่วนเขาเยอะแล้วก็วันหลังอาจจะเขียนแต่ว่า
อ่าฮะ ครับ
รักษาศักดิ์ศรีของทหารเขา
ครับ
ไว้บ้าง
อืม
คือคือชีวิตมันยาวเกินไปที่จะมาเล่าในที่นี้
ครับครับ
ท่านถามถึงประเด็นว่าเออทำไมถึงเปลี่ยนจากข่าว
อืม
ก็ ทำอะไรก็ตามแต่มันต้องอ้างอิงถึงข่าว ให้ทันโลก
ครับ
หนึ่งหนังสือพิมพ์เราต้องอ่านเป็นประจำ
ครับ
สมัยก่อนไม่มีข่าววิทยุเท่าไหร่
ครับครับ
โทรทัศน์รุ่นผมยังไม่มี
อืมอืม
ผมว่าเวลาเราไปพากย์หนังเราก็จะแทรกอะไรต่ออะไรนะนะอันนี้ครับที่มันทำให้เรา
ครับ อืม
เก็บประเด็นได้พอสมควรครับครับ
อืมอืม อืมอืม
อืม
ก็เข้าสู่ชีวิตนักพากย์ประสบความสำเร็จทีเดียว
อ๋อก็มากครับ
ครับเพราะว่านี่ไม่ได้เตรียมกันนะครับท่านผู้ชมฮะพอพูดถึงขุนแผนเนี่ยผมนึกถึงดารณีต่อเลย
ครับ
เพราะว่ายังจำได้ตอนเด็กๆเราคุ้นนะ
เคยพากย์ด้วยกันครับครับ
ครับอืมแล้วก็เนี่ยผม เชื่อมโยงให้อีกนิดหนึ่งว่า ไม่รู้ ไม่ไม่ทราบว่าท่านรู้จักนักพากย์ปักใต้ชื่อชัยเจริญไหม
อ๋อรู้จักครับ
ผมเพิ่งอ่านหนังสือท่านเนี่ย
อาชีพเขาเป็นครูเก่า
อ๋อเหรอฮะ
นะเขาเรียกกันครูครู
อ๋อเพิ่งเสียชีวิตเมื่อสักสองสามปีที่แล้ว
ครับ
นั่นก็เก้าสิบกว่าเลย
ท่าน
ผมสนิทกับลูกชายท่านซึ่งก็มาเป็นนักพากย์เหมือนกันนะฮะ
นะ
แล้วท่านเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กมาเล่มนึงสนุกมากกับชีวิตนักพากย์เนี่ย
ครับ
นะฮะก็กลับมาเรื่องของ ท่าน
<coughs> เมื่อทานโทษ
พากย์อยู่ แล้วเข้ามาอยู่ในวงการวิทยุได้ยังไงครับ
เออ ภาคหนังไปภาคหนังมามันก็ เบื่อ
อืม
ทีนี้เรื่องของวิทยุเนี่ยมันเกิดจากไอ้ เขาเรียกอะไรล่ะอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
ผมเคยถ้าท่านอ่านหนังสือผมเคยอุบัติเหตุ ผม เย็บเฉพาะกะโหลกของผมเนี่ยสามสิบหกเข็ม
อืม
นะจากจากหางคิ้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
แล้วตะกะโหลกเนี่ยร้าวโดยเขาเรียกว่า แพทย์โรงพยาบาลตำรวจแทงความเห็นว่า ร้าวอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็อยู่โรงพยาบาลตำรวจสองสามเดือนนะ
อืม
ออกมามันก็นอนนิ่งอยู่กับที่
ครับ
อืม เฮ้ย แหมมันก็ดิ้นรนค่าของชีพมันไม่ค่อยมี
อืม อืมครับ
มันทำไงมัน
ครับ
แย่ พันโทกำชัยโชติกุลท่านก็ถาม ว่าเฮ้ย อำนาจ คือว่าเออมันเอ่ยความต้องเอ่ยถึงพระท่านนาอดีตนายกรัฐมนตรี ท่านจอมพลถนอมกิติขจร
ครับ
ท่านเห็นว่าวิทยุทหารเนี่ย
อืม
มีโฆษณากันมากไป
อืม
ท่านสั่ง ให้วิทยุทหารและวิทยุตำรวจ วิทยุถ้าจะเป็นของราชการต้องมีทททเท่านั้น ที่ถือว่าเป็นบริษัท
ครับ ครับ
วิทยุทหารตำรวจและหน่วยราชการห้ามรับโฆษณา
อืม
อ๋อ พันโทกำชัยท่านก็ทดลองเครื่องอยู่ พอวิทยุท่านไม่มีโฆษณา ท่านก็ดำเนินรายการให้ใครเช่าสถานีเช่าเป็นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงไม่ได้
อืม
แต่ท่านเป็นช่าง
ครับ
ก็พูดภาษาช่างกับผม
ครับ
ว่าเฮ้ยนาฏท่านเรียกชื่ออำนาจ
ครับ
เป็นช่างเนี่ย วันหนึ่งไว้อย่างน้อยต้อง warm แล้วก็ต้อง adjust เครื่องต้องจูน ไอ เอฟ อะไรผมก็บอกผมรู้
ครับ
แล้วหรือมาช่วยทำอะไรได้ไหมที่จะไม่ให้วิทยุมันเหงา
ครับ
ผมบอกให้พูดเหรอเขาบอก ผมบอกได้ทำได้
อืม
หรือคิดยังไงบอกผมไม่คิดยังไงท่านคิดยังไงกับผมอ้าวคิดอะไรวะ ถามว่าค่าเช่าอ่ะท่านบอกถ้าไม่เอา
อืม
ผมก็ผมไม่เอา ก็ตกลงว่าเจ้าไม่มีโฆษณาก็ไม่ต้องคิดกัน
ครับ
ท่านก็เปิดสถานีตอนหกโมงพอหกโมงสิบผมก็เข้า ท่านก็ทำถามว่ารายการชื่ออะไรวะ
ครับ
มันหกโมงเช้าเนี่ยผมก็บอกคุยขโมงหกโมงเช้ามันคล่องๆดีอะนะ
ครับ ครับ
เออก็ใช้ชื่อรายการคุยขโมงหกโมงเช้า ทีนี้มัน เช้าขึ้นบ้านผมอยู่สมัยก่อนอยู่ลาดพร้าวผมก็ขับรถมาแวะไอ้ขสทบตอน
อืม
ซื้อหนังสือพิมพ์ห้าฉบับฉบับละบาท
ครับ
มาถึงก็มาดู แต่ทีนี้ไอ้ไอ้ความที่คิดว่าทำอะไรเราอย่าไปตลบหลังเขา
อืม
ตอนนั้นผม อ่านข่าววิทยุเนี่ยเพราะผมหมั่นไส้นักอ่านข่าววิทยุ
ครับ
เขาชอบ อ่านตามหนังสือพิมพ์
อืม
อ่านตรงที่ว่าเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
อืม
ผมก็ถามในใจว่าเอ็งมีผู้สื่อข่าวเหรอ
<chuckles>
ก็ซื้อหนังสือพิมพ์เขาบาทเดียวอ่ะ
อาๆอา ๆ ๆ โอ้ แล้วเหมือนกับอ้างเลยนะ
อ่า
เหมือนกับใหญ่โตเลยมี
ท่านเคย คงเคยได้ยินนะนะ
นักข่าวครับ ๆๆอืม
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานว่างั้นเราไม่มีอะไรเลยอ่ะซื้อมาบาทเดียวแล้วหยิบอ่าน
ครับ
พอมาถึงผมผมบอกเมื่อวานนี้ข่าวไหนผมจะอ่านผมก็ จะอ่านจากบอกก่อนเลยข่าวนี้ผมจะอ่านจากสมัยก่อนมีพิมพ์ไทย
ครับ
ไทยรัฐยังไม่มีมี ข่าวภาพก่อนอะไรผมก็จะบอกละนะข่าวนี้มาจากหนังสือข่าวภาพอะไร
อืม
บอกกันเลย
ครับ ๆ
ก็เลยทำให้วงการเขาชักปวดละเขาชักเองเข้ามาแล้วมาเตะคุณวะ
อืม ครับ อ่า เหลือบดูเวลาครับ ท่านผู้ชมครับ ดุย ณ บางน้อย มาแล้ว ถูกต้องไหมครับ จากคุยโขมง หกโมงเช้า ซึ่งตั้งชื่ออย่าง ทันทีทันใดเลย พักสักครู่ครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
เวลาคุณใช้อินเทอร์เน็ต คุณเคยเจอผีพวกนี้ไหม ผีอีเมลมันจะปลอมเป็นอีเมลแปลกหน้า ส่งข้อความมาหาคุณ เนี่ยผี password มันจะล่อลวงให้คุณกรอก password ธุรกรรมทางการเงิน
Password หน่อย
เนี่ยผีอนาจารมันจะหลอกล่อให้คุณคลิกเรื่องไม่ดี และอีกมากมายหลายผีที่แฝงมากับการใช้อินเทอร์เน็ต คิดก่อนคลิก เพราะแค่รู้ทันก็เหมือนมียันกันผี ด้วยความหวังดีจากกสทช.
ครับเมื่อกี้นี้ พี่ดุยนะครับขออนุญาตเรียกกันอย่างนี้
ขอบคุณครับ
นะก็เล่าให้ฟังถึงเรื่อง ที่มาของคุยโขมงหกโมงเช้า ประมาณปีไหนพอจะจำได้ไหมครับ
ปีสองพันห้าร้อยเก้าครับ
อ๋อสองพันห้าร้อยเก้าที่เล่าผมฟังได้ละก็ถือกำเนิด
อ่า ครับ
ลักษณะที่มาเป็นคุยโขมงหกโมงเช้าดูเหมือนไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้มีการเตรียมการ
ไม่ไม่เลยครับไม่
อืมอืม อ่าละแต่ว่าครับ
แล้วก็ ก็ทำแบบชนิด ปรับปรุงไปอะไรไป
ครับ
คนฟังชอบแบบไหนผมก็ใช้วิธีเสี่ยงสุ่มเอาว่า
อืม ครับ
ข่าวนี้มันมีให้เลือกข่าวต่างประเทศข่าวกสิกรข่าวอะไรท่าน
อืมอืม
คนฟังก็ให้อันดับมาเองว่าเขาอยากฟังในสุดเราก็ได้ลำดับความต้องการของคน
อืม นี่ใช้จดหมายใช่ไหมสมัยนั้นไม่มี
โดยทุก ใช้จดหมาย
เอส เอ็ม เอส ไม่มีไลน์
ไม่มีไม่มีไม่มีทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ผมยังใช้ไม่เป็น
ครับ ก็ จด
เอส เอ็ม เอส
<laughs> ก็เป็นจดหมาย
แต่จดหมายเขาก็จะบอกมาเราก็รู้ว่าเออ
ครับ อืม
ข่าวแรกเราควรจะอะไร
ครับ
ข่าวที่สองควรจะอะไร
อืม
ข่าวที่เขาไม่ชอบ ข่าวอะไรท่านทราบไหม
อืม
ข่าวอาชญากรรม
ไม่ชอบเหรอฮะ
เขาบอกว่า คนอ่านข่าว อ่านเหมือนคนกระทำย่ำยีผู้หญิงเอง
อ๋อ
ไปทำคำกับผู้หญิงคือคือคือข่าวกระทำชำเราอะไรเงี้ยนะมันเยอะมากสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังเยอะเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับครับ อืมอืม <coughs> ใช่ฮะ
เออผมก็คิดว่าทำไง
ครับ
เขา หรือว่าข่าวอย่างทุเรศทุเรศว่า ผมก็ ไอ้ความเป็นนักพากย์ไอ้ความเป็นคนทะลึ่งอ่ะ
ครับ
ก็เปลี่ยนสำนวน
อืม
อย่างไอ้สามหนุ่มมันเจาะประตูเนี่ยเพื่อแอบดูผู้หญิงเขาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดาของสามัญสังคม
อืม ครับ ครับครับ ครับ ครับ
แทนที่ผมจะพาดหัวอ่านไปตามเขาผม สามหนุ่มเจาะรูแอบดูประตูชีวิต
ไม่นี่สำนวนนักพากย์เลยนะเนี่ย
เออนี่ผม
<chuckles> เออ
หัวข้อข่าวแล้วผมบอก
เออ ประตูชีวิต <chuckles>
ไม่นะครับ แต่ไม่ใช่ประตูชีวิตมันนะ
ครับ อืม
มันไปดูประตูชีวิตคนอื่น
คนอื่นอืม
ประตูชีวิตมันมันไม่กล้าดู
อืม <chuckles>
ประตูชีวิตมันก็คือแม่มันไง
ครับอ๋อ
ใช่ไหม
นี่อธิบายตามไปด้วยเปล่าเนี่ย
เอาที่วายเลย
อ๋ออธิบายด้วย
แล้วก็อ่านข่าวอ่านข่าวแล้วก็แทนที่จะ
ครับ ครับอืม
พูดให้มัน
อืม
เราก็พยายามว่าในกอก็พยายามทำตนให้เป็นสามี
อืม อืม
โดยที่นางขอหาได้พร้อมใจจะเป็นภรรยาไม่
<laughs>
มันก็ฟังดูรู้เรื่องแล้วนะ
ครับ ครับครับแล้วก็
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
อันนี้ครับมันอาจจะเป็นไม่ทราบนะว่ามันเป็นสิ่งลุงลังหรือเป็นสิ่งน่า
ครับอืมอืม ครับ อืม
ทะเลอะไรก็ไม่ทราบนะ
ครับครับครับผมว่าเป็นเสน่ห์
นะ นะ
นะฮะเป็นเสน่ห์ฮะ
นะครับ ก็
ครับ
ส่วนไอ้ข่าวการเมืองนี่ผมก็จะง่ายๆผมก็ไม่ได้คิดว่าใครจะฟังอะไรเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม
ที่เพื่อนผมคนหนึ่งแต่ผมเรียกพี่คือ รังสีทัศนพยัคฆ์
อ่านักสร้างภาพยนตร์
นะนักนัก
ครับ
นักทำหนังนะผู้กำกับหนัง
น่าครับ ครับ
เขาชอบเข้าป่าไปกับพวกน้อยกับมลวาทินกับรัตนาพรอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
เขาก็บอกเฮ้ย คนในป่าฟังเองเยอะนะ
อืม
เขาฟังคนในป่าฟังเยอะถามรู้ได้ไง เขาบอกว่าเวลาเขาไปส่องสัตว์เนี่ย พอตกเช้าขึ้นเขาก็ต้องสลัดแผงแบตเตอรี่ ไอ้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ใหญ่เรายังไม่ค่อยมีสมัยก่อน
ครับไอ้ก้อนกลมๆอะนะ <chuckles> ครับครับครับ
ก็ใช้ไอ้ถ่านไฟกลมๆต่อต่อต่อเป็นแผงแผงหนึ่งให้มันได้ร้อยสิบโวลต์อะไรเงี้ยนะ
อืมครับครับ
เขาบอก เขาเห็นชาวบ้านมาเก็บถ่านที่เขาทิ้ง
อืม
ถามเอาไปทำไมเขาไฟฟังวิทยุฟังอะไร ฟังไอ้ดุยมันมันพูดอะไรรู้เรื่องดีไม่ต้องแปลเลยเขาว่าอย่างเงี้ยนะ
อืม นี่คลื่น เอ เอ็ม ใช่ไหมครับอันเนี้ย
เอ เอ็ม ฮะ
เอ เอ็ม นะครับ
ปตอสถานี
มาถึงไปไกลอ๋อปตอด้วยครับครับ
ครับ ปตอ
อืม
หกร้อยก็ท่านพันโทกำชัยท่านเป็นช่างนะ
ครับครับครับ
ก็ ทำไปก็มีคนฟังมาก
อืม
แต่ตอนนั้นจอมพลถนอมว่ายังห้ามโฆษณาผมก็ไม่ได้โฆษณาก็ไม่ว่าอะไรก็อ่านไปเรื่อยๆก็มีความสุขดีครับ
ครับ อืมอืม อืม ครับเมื่อกี้นี้ที่ผมอ่านในในไทยรัฐสัมภาษณ์พี่นะฮะพูดถึงข่าวต่างประเทศผมรู้สึกแปลกใจนะว่ารายการพี่นี่เข้าสู่ชาวบ้านคลื่น เอ เอ็ม เขาสนใจข่าวต่างประเทศยังไง
เออ คือคือ ถ้าสมัยก่อนนะ
ครับสมัยก่อนฮะสมัยก่อน
พูดถึงเขาจะสร้างสะพาน
อืม
เข้าสู่แนวรบอะไรเงี้ยมันก็ เขาบอกสร้างเป็นสะพานตัววายอะไร ไอ้ไอ้ผมก็สามารถที่จะอธิบายกับคนฟังว่า
อืม
ไอ้คำว่าตัววายที่เขาเขียนเป็นหนังสือเป็นอักษรเนี่ย
อืมอืมมันคืออะไร
อ่ามันก็คืออย่างง่ามหนังสติ๊ก
อืม พูดแบบนี้มองเห็นภาพเลย
นะ
<chuckles> วาย คนชาวบ้านอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไป <chuckles> ครับครับ
สะพานตัววายอะไรเงี้ยเขาว่างั้นนะ
อ่า
เราบอกก็เหมือนเขียนคุณเขียนภาษาอังกฤษเป็นตัววายคนมันก็เฉยๆก็พอหนังง่ามหนังกระติกเอาหนังกระติกออกแล้วครูตะง่ามเนี่ยมันก็เนี่ยมันขึ้นต้นทางหนึ่งตั้งปลายทางสอง
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
นะอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ คือเราจะหาทาง ที่จะแปลข่าวเป็นข่าวภาษาไทยให้เขาเข้าใจแล้วก็รู้เรื่อง
อืมอืม ครับ
แล้วก็อย่างแม้กระทั่งทุกวันนี้ที่รายการเพิ่งเลิกไปเพราะผมไม่สบายเนี่ย
ครับ
คนก็นิยมชมชอบข่าวต่างประเทศมากเพราะว่า ข่าวเขาปะทะกันระหว่าง
อืม
ทรัมป์
อืมอืม
กับจีนหรือทรัมป์กับอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แทนที่เราจะ อ่านไปตามเนื้อข่าวมันสับสนเราก็ควรจะถอดเป็นภาษาไทย
อืม ครับ
ให้มันเป็นความหมายง่ายๆให้เขาฟัง
ครับ ครับ
ว่าไอ้ความหมายที่เขาพูดลึกๆสำนวนเนี้ย
อืม ครับ
มันถอดเป็นภาษาไทยแล้วมันควรจะว่าอย่างนี้
ครับ
ท่านนะ
ครับ ทำวิทยุมาประสบความสำเร็จในรายการคุยโขมงหกโมงเช้าเนี่ยพี่คิดว่าคนฟังเนี่ย เขาสนใจในเนื้อหาของข่าวหรือเขาสนุกกับลีลาการนำเสนออะไรมากกว่ากันครับ
อันนี้ขอถ้าพูดแล้วเดี๋ยวก็หาว่ายกย่องตัวเอง
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับ
ถ้าพูดถึงเนื้อหาผมว่า ความสำคัญของเนื้อหาความเร่งด่วนหรือที่มาที่ไปของแต่ละข่าวเนี่ย
อืม
ของผมสมบูรณ์
ครับ
คือบางทีอย่างผมฟังข่าวอ่านข่าวแล้วตอน เอ่อ ตอนเช้ามืดผมเจอข่าว เอ๊ะ แล้วที่มาเป็นไงผมต้องรีบไปเปิด iPad ย้อนหลังดู
อืมโอ้เดี๋ยวนี้ ง่ายขึ้นแล้วนะฮะ
นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อ่าสะดวกครับ
ล่าสุดเนี่ยฮะ
อืมอืม
ก็รีบลำดับว่าไอ้ก่อนที่จะเกิดจุดเนี้ย
อืมอืมอืมครับ
มันอย่างนั้นก่อน
ครับ
มันถึงได้ลำดับมาถึงจุดนี้ครับ
ครับ ครับครับ อ่าเสียดายครับ เจ้าหน้าที่น้องเขาบอกว่าเวลาหมดเอาอย่างนี้นะฮะขออนุญาต รบกวนพี่เลยขอเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะติดต่อทางทีมต่วยตูนว่า ขอเบิ้ลยังไม่เคยเบิ้ลเลยนะครับรายการเนี่ยขอพี่อีกนะฮะอีกอีกรอบหนึ่งเพราะยังไม่ได้เล่าประสบการณ์ของพี่กับต่วยตูนเลยแต่ว่าเรื่องวิทยุเนี่ยยังไม่จบนะฮะเพราะว่าดูจาก ที่เขาสัมภาษณ์พี่เนี่ยพี่หยุดแล้วก็กลับมาจัดใหม่แต่หลังจากนั้นผมหาข่าวไม่เจอว่าเดี๋ยวนี้ยังทำอยู่หรือเปล่า ก็เก็บเป็นคำถามไว้นะครับแล้วก็เดือนหน้าวันอังคารต้นเดือนครับคุณผู้ฟังมาพบกับพี่ดุยณบางน้อยของเราอีกสนุกกับประวัติในยุคที่เราโตมา ผมยังอยากถามถึงเมื่อกี้ถามถึงนายหนหวยผมยังนึกถึงคุณปรีชาทรัพย์โสภา
ครับ
ก็ดูรถจะรุ่นใกล้ๆกันเลยนะ
อายุเท่ากันครับ
โอ้แปะเลย
ครับก็
วันนี้ขอบพระคุณพี่ครับแล้วก็ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมเลยครับ